แนะนำตัวเลย
ครับนี่รถสมบูรณ์มิลลิครับ
วันนี้ร้อยสิบห้านะ
ครับผม
เป็นไงเหยื่อตาชั่งเมื่อเช้า
พอดีครับ
ไม่ไม่ไม่เกินนะไม่ขาดนะ
ไม่เกินครับ
เวทร้อยที่แล้วชกเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
นี่โหลดลงมาหน่อยนะ
ครับผม
โหลดไม่คิดว่าตึงไหม
ไม่ตึงครับ
ไม่ตึงต้องคุมไหมเนี่ย
คุมครับ
กี่โลนะ
ประมาณสี่สี่โลครึ่งได้
ประมาณนั้นนะนะซ้อมอยู่สองอาทิตย์ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
มาซ้อมมาจากบ้านก่อนแล้วก็มาเก็บตัวที่สมบูรณ์มิลลิครับ
อ่าแล้วเราเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ
เจอกับเพชรรัตนะเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เห็นเมื่อกี้ช้างเขายาวกว่าถ่ายรูปใครยาวกว่า
เขายาวกว่า
ก็ลอยกว่านะเราสูงเท่าไหร่
เราสูงร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
เราสไตล์ไงฝีมือหรือเข่าหรือยังไง
มวยเข่าครับ
เห็นไหมรัตนะเขายังไง
เห็นครับ
ประเทศประเภทยังไง
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
อ๋อโอเคประมาณนี้ล่าสุดเป็นไงผลงาน
เพเอ่อปืนกลครับ
อีกทีหนึ่งแพ้แล้วก็อีกรอบอีกครั้งหนึ่ง
เพเพชรลุงครับ
แพ้มากี่ทีแล้วเนี่ย
เพมาสามครับ
สามนะวันนี้ความมั่นใจ
เต็มร้อยครับ
ต้องเกิดวันนี้นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เกิด พัทลุงครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์ในพัทลุงครับ
ครับก็เชิญชวนชาวจังหวัดพัทลุงอำเภอบางแก้วและพี่น้องทุกคนด้วยนะครับเย็นนี้ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็จุดนี้ครับ
ครับ
ชื่อ
เพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
วันนี้เจอใครอะ
นิโรธครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้เราพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าน้ำหนักเท่ากันนะนะเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ครับผม ขาด จุดหนึ่งจุดสองครับพี่น้อง
สบายสบายนะซ้อมมากี่วันนะ
เกือบสามพิตา
เกือบสามอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนี่โรดเห็นไหมก็เป็นยังไงเขาสไตล์ไหน
เขาน่าจะครบเครื่องครับ
เราน่าจะยาวกว่าเขาไหม
อะไรนะครับ
เราสูงกว่าเขาไหม
สูงกว่าครับ
สูงกว่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกอนันตชัยคิดที่
ที่ที่ไหนที่
ตาดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นร้อยเท่าไหร่
นั้นไปปล่อยครับ
ปล่อยๆแล้วก็อีกสองไฟเป็นไง
ต่อไฟก็ชนะกันครับ
ชนะมากี่ไฟติดเนี่ย
สามครับ
ร้อยสิบห้านี่โอเคไหม
ก็
ตึงไหม
ใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปนิดนึง เราเป็นคนจากจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผมโอเคครับ